ถนนเส้นนี้ พอให้เลยนะ
อยากก็ได้ ถ้าเลย แมคโครนี่มันบ่มีใบมีหยังหรอก
ได้ให้ลูกน้องปลัดอำเภอมาก่อนนะ
เป็นปลาบุงปลาทาบ โลกล่างไปหมด
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
ครับ
รองผู้การครับ
คำสั่งสอบ
เมื่อเช้าเนี่ยผมให้ ติดประชุมพอดีประชุมเสร็จแล้ว เลย ตามมาดู
ก็เดี๋ยวจะบันทึกท่าน เรียบร้อยครับ นี่ก็เหลือแต่ทำ ส่วนที่เกิดเหตุลักษณะเป็นยังไง
มันเขียนเป็นที่มีการครอบครอง
แต่ตรงเนี้ย
คล้ายๆเศษแบบที่มีการครอบครองแต่เราไม่รู้ว่าเขามีหลักฐานอะไร เขาอาจจะมีสองคนหนึ่งเพิ่มหรือเปล่าหรือมีน้องสามเนี่ยเราไม่รู้
หลักฐาน
ยังไม่เห็น
อ๋อแต่ในนั้นมันในระหว่างบันทึกไว้มันมี
ออกไปข้างเคียงว่าหลักฐานเดิมเขาออกมาจากอะไร แล้วเขาเขาจดข้างเคียงไว้เป็นอะไร
ก็มีก็มีที่ดินข้างเคียงที่นั่นก็ของผู้ช่วย
มันก็ต้อง
ผู้ช่วยเขามีมีโฉนดอยู่
ก็ต้องไปตรวจไปตรวจที่แปลง
เขาจะยืนอยู่ประมาณนี้
ใช่ เราวิ่งรถมาปุ๊บ เราเลี้ยวเข้ามาเมื่อกี้นั่นปุ๊บปุ๊บมาจอด อันนี้มันก็จะเป็นกุดก้าอันนี้มันจะเป็นปุ่มเวียนแล้วแต่ชาวบ้านเรียก ส่วนถ้าแนวเขตมันน่าจะขึ้นขึ้นคู่กันไปต้องเทียบกับของที่เจริญครับมันจะมีร่อง
มันจะไม่อยู่
เพื่อนของไม่อยู่
แล้วเจ้าของก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนอีกคนที่เข้ามาทำ
หรือเวลานั้นมันมีที่ที่อยู่ที่ขอขอ มันจะมีที่ ไม่ผมก็ยังไม่เห็น
เราก็ทำไปอยู่ นี่เลยนะด้านนี้เลยนะ
นี่ข้ามมานี่
นี่นี่ ไม่เห็นเลย ชัดๆจะได้เห็น เอา
นี่แหละ
สองสามคนเลย ถ่ายถ่ายรูปกลับด้วยเดี๋ยวจะ ไป
เกณฑ์มันไม่กี่ตัว
หนึ่งสอง
เป็นชั่วโมงให้เป็น
โอเคชัดครับ
เอาตามจุดพิกัด จุดที่เราจะเอาไป ไปไหน หมายติดกะ
หลุมไหมนอน
ไม่มี
ออกมาทางเหนือข้างบริษัทสวนเออมีหลุม
คืนเลย
ท่านกำนันครับเชิญครับ หนึ่งสอง บีซี่โอเคครับเรียบร้อย
เอาเข้ามา
น้ำไม่น่าจะแห้งนะดูเท่าที่ดูน้ำเยอะ
ที่นั่นผมก็มาเยอะ
ไม่มีอะไร